สวัสดีครับ ช่องไพวัน Channel ครับวันนี้จะมาหนึ่งปลา ทับทิมครับผม กินข้าวมื้อแลงครับ ใส่ผักก่อนครับ ผัก จัดงามๆครับงามๆงามๆงามๆครับแล้วก็ปิดฝาครับ อ่าปิดฝาครับผม ไฟกระดังเรียบร้อยแล้วครับ ข้างอันนี้ครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียม ปลากระซุกแล้วนะครับ ปลาทับทิมครับ เอ้ยหอมควนๆไปตากินครับ เอาอย่างใดก็ซ้ำนี่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม ติดตามในเด้อครับอย่าลืมครับสวัสดีครับ